เหตุการณ์อะไรขึ้น ลุงนั่งกินเหล้ากับลุงเขาตั้งแต่กี่โมง
ตอน มาช่วงบ่ายๆแฟนเขาเลิกงานมาเที่ยงบ่ายโมงช่วงนี้ครับผมก็นั่งกินตรงนี้แต่แฟนเขามาเขาก็ทำ
อืม
คั่วกุ้งหรือทำอะไรให้กินนี่ครับ
อืมทำกับข้าวกินกัน
ครับทำกับข้าวกินกันนะครับ
อืมแล้วหลังจากนั้น
แล้วก็เนี่ย ผู้ที่ยิงเนี่ยเขาก็มีเหล้าถือเหล้ามาเขากินจากไหนมาก็ไม่รู้เพิ่งมาครั้งแรก
อื มมีเหล้าติดมือมาด้วย
ครับมีเหล้าติดมือมาด้วย
มาขอร่วมวง
ครับมานั่งมามานั่งกินร่วมวงเลยเพิ่งเพิ่งกินกันครั้งแรกเนี่ยผมก็
อืม
แต่เขาเป็นหอพักเดียวกันก็คือเผินเกิน
ระหว่างที่นั่งกินนี่คุยกันถึงเรื่องอะไร
ก็ก็ตามภาษานะเนี่ยไม่ไม่ได้คุยเรื่องอะไรครับไปเหล่าไปเรื่อยครับกินเหล้าคนเมา
กับเปเหระ อ่าคนเมาเนาะตอนนั้นลุงเมายัง ตอนเราเข้ามาลุงเริ่มเมายัง
ครับผม ครับผมก็
เริ่มเมาแล้วนะ
ครับเหล้าก็กินเหล้าเสือกัน
กินไปกี่ขวด กินเสือไปกี่ขวด
น่าจะสองขวดหรือสามขวดแล้วครับประมาณสอง
สองสามขวดแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็นั่งกินกันสักพักแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ครับก็ ผู้ตายเอาเอาปืนออกมานึกว่าของ เทียมของอะไรนี่แฟนเขา เขาบอกว่านี่ของ จริงอย่ามาเล่นปืนนี่
อืมเขาออกมาจากไหนอ่ะ
ครับ เขาจะมีกระเป๋ามา
เออสะพายกระเป๋ามาด้วยเอาจากกระเป๋า
คล้ายๆครับ ครับ แล้วออกมาแล้วแฟนเขาก็เอาเก็บปืนมาซ่อนไว้แล้วนี่เขามาขอหรือไงครับเนี่ย
อืม ขอเอาไปเล่นอีก
มาขอคืน ขอไปคืนว่าเขาจะกลับหรืออะไร
อืม
พอ ออกก็ได้เขา จับใส่ลูกแล้วก็หันไปตรงคนคนหนึ่ง
ระหว่างนี้เขาใส่กระสุนเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เขายังอยู่ตรงนี้อยู่ครับ
มองแล้วลักษณะนี้เขาตั้งใจจะยิงออกไปข้างนอกหรือว่าตั้งใจยิงให้โดนคน
แต่ดูแล้วน่าจะตั้งใจยิงคนเลยครับหันตรงเลยครับ
อืม ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ข่าวได้ข่าวนะว่ามีเรื่องเบาะแว้งและโต้เถียงอะไรกัน
ไม่ได้ข่าว ครับ เขาเป็นคนจังหวัดเดียวกันอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่น่าจะก็มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
อืม คนจังหวัดเดียวกัน
ค
แจ้งว่าพ่อถูกยิงตอนกี่โมงครับ
ประมาณช่วงน่าจะประมาณสี่โมงกว่า
กี่โมงกว่าใครโทรไปบอก
ๆอ่าหลานหลานแม่เลี้ยงค่ะ
อ่าแม่เลี้ยงโทรบอกว่าอะไรตอนนั้น
โทรไปบอกว่าพอดีเมื่อวานทำงานอยู่
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่า อ่าเปรี้ยวไปไปดูพ่อยังหนูก็เลยบอกว่าพ่อเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยเขาบอกว่าพ่อถูกยิงหนูก็เลยถามเป็นอะไรมากไหมเขาก็เลยบอกว่า
อืม
น่าจะตายตายคาที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้หนูก็เลยหนูก็เลยเมื่อวานนี้หนูเลิกงานห้าโมงก็เลยออกมาตอนห้าโมง
อืมแล้วพอพอถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ยังเห็นสภาพศพพ่ออยู่ไหม
เห็นอยู่นะ
อืมตกใจไหม
ตกใจเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้เข้ามาหาเขาไง
อืม
หนู ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ย
ช็อกเลยไหม
ช็อกอยู่เพราะว่า ทุกวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม
เขาจะโทรหาหนูตลอดไง
อืมอืม
ว่า พ่อมาหาพ่อเลยนะเพราะว่ารอแบบให้มาหาทุกวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อวานวันอาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าหนูทำงานเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
หนูก็ได้ได้มาวันอาทิตย์อะวันวันที่เขาอยากให้หนูมา
คือคือเท่ากับเมื่อวานยังไม่ได้คุยกับพ่อเลย
อย่างหนูไม่ค่อยได้คุยกับเขาช่วงหลังมาเนี่ยแบบไม่ได้มาหาไม่ได้ไม่ได้โทรมาเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าวันไหนแบบว่าหนูหยุดหลายๆวันอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนหนูหยุดอะไรเงี้ยหนูจะเข้ามาอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ช่วงหลังหนูทำงานด้วยแล้วก็แบบมันหลายๆอย่างอ่ะหนูก็เลยแบบ ไม่ได้มาอะไรเงี้ย
ก่อนหน้าเนี้ยมันมีลางบอกเหตุอะไรบ้างไหม
เขาเขาลางบอกเหตุแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยสักพักหนึ่งอ่ะเขาเคยฝันเขาบอกหนู
อืม อืม อืม
เขาบอกว่า เปรี้ยว พ่อฝันว่ามีผีหัวขาดอะตามเขา
อืม
หนูเลยบอกว่าไปหาทำบุญนะเพราะว่าหนูทำงานแบบหนูมาหาเขาจะมาวันหยุดใช่ไหมหนูก็ไม่ได้พาเขาไปทำบุญไงเพราะว่า
อืม อืมอืม อืม
อีกวันหนูหนูก็ต้องทำงานเขาก็ทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลย
ผมบอกว่าฝันฝันว่าผีหัวขาดมาตาม
ตามตามเขาอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้หนูบอกไปให้หาทำบุญนะมันไม่ดีนะแบบเนี้ยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมไม่คิดใช่ไหมว่าฝัน
ใช่หนูไม่คิดแต่แต่มันเกิดเรื่องเมื่อวานเนี่ยหนูอยู่ที่โรงพักไปเมื่อคืนเนี่ย
อืม
หนูก็เลยว่าเออมานั่งนึกว่าเออพ่อฝันอะไรวะ
อืม
มันฝันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเขาเล่าให้ฟังแต่จำไม่ได้ไงพอดีแบบ
อืม อืม
เขาจำได้ไงว่าเออพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้
อืม เอ่อเห็นว่าคนก่อเหตุก็เป็นคนจังหวัดเดียวกัน
น่ะเห็นเขาตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าหนูอะ
อืม
ไม่รู้เลยเพราะว่าหนูไม่ ที่หนูไม่มาเพราะว่าพ่อหนูอะเขาคบเพื่อนเยอะไงหนูเป็นคนไม่ชอบคบคนเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้ามาก็กินกันแค่ครอบครัวเงี้ยหนูจะมาอยู่แต่คนเยอะหนูก็เลยไม่ได้มา
อืม
แล้วคน